ตัวอย่างถัดมานะคะ เป็นชิ้นงานที่เป็นลักษณะงานกระดาษ ซึ่งอาจจะเป็นภาพวาดบนกระดาษ หรือเป็นแผ่นโปสเตอร์ หรือเป็นวัตถุที่เป็นกระดาษ ในชิ้นงานนี้เนี่ยเป็นลักษณะของหนังสือนะคะ ซึ่งมีความ เสียหายพอสมควรนะคะ เริ่มต้นเราบันทึกสภาพดูในฟอร์มของเราจะเป็นลักษณะฟอร์มคล้ายกันอย่างที่อาจารย์เคยอธิบายในเรื่องของตัววัตถุ แล้วก็ตัวงานระบายสีที่เป็นบน canvas นะคะ ทีนี้เราก็บันทึกว่าแหล่งที่มาเป็นอย่างไร ใครเป็นเจ้าของ แล้วก็ต้องการที่จะบันทึกสภาพเพราะอะไร เพราะต้องการเก็บเป็นคอลเลกชันของตัวเอง หรือว่าต้องการที่จะซ่อมแซมในอนาคตเป็นต้นนะคะ การบันทึกสภาพเนี่ย เช่นเดียวกันเราก็จะถ่ายภาพด้านหน้าด้านหลังโดยใช้ X-Light Checker ตัวนี้นะคะ เพราะนั้นพอถ่ายภาพเสร็จแล้วอย่าลืมปรับ white balance เพื่อมีการเทียบเคียงกัน ใต้รูปภาพนะคะ อาจารย์อาจจะยังไม่ได้บอกในเบื้องต้นที่อธิบายวัตถุกับงานระบายสีนะคะ เวลาที่เราถ่ายภาพเราจำเป็นต้อง ใส่คำอธิบายใต้ภาพด้วยว่าเราใช้แสงอุณหภูมิห้องแบบไหนกล้องอะไรในการบันทึกสภาพในการใช้ถ่ายภาพ ถ่ายภาพด้านหน้าค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพด้านหลังแบบนี้นะคะ ในระยะที่เท่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราอธิบายคำอธิบายใต้ภาพเนี่ย เราจะต้องระบุด้วยว่าระยะเท่าไหร่ที่เราตั้งกล้องนะคะ เป็นต้น ซึ่ง ถ้าในอนาคตนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมี การสอนเรื่องการถ่ายภาพนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะคะ เพื่อใช้ในการทำรายงาน สภาพชั้นสูงนะคะ ต่อมาเป็นการวาดภาพแผ่นซ้อนทับนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างว่าเราจะทำการ overlay ชิ้นงานชิ้นนี้ที่เป็นงานกระดาษอย่างไรนะคะ โดยเราจะวาดเลียนแบบของจริง จากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการในกรณีการวาดแผ่นซ้อนทับเนี่ยเราสามารถบอกขนาดนะคะ ความกว้างความยาวของชิ้นงานได้เลย ความหนาบันทึกได้นะคะ เราวาดเป็นลักษณะของรูปหนังสือตรงนี้ แล้วเราก็ระบุไปว่าจากบริเวณนี้ถึงบริเวณนี้ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เป็นต้นแบบนี้ ความสูงเท่าไหร่ก็อาจจะใช้เวอร์เนียมาช่วยนะคะ หรือใช้ไม้บรรทัดธรรมดามาช่วยก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะพอเราทำ overlay เสร็จปุ๊บ overlay เนี่ยเรามักที่จะบอกถึงขนาดและ structure ว่าตรงชิ้นนี้กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ แต่เราจะไม่บรรยายถึงสภาพที่มันเป็นนะคะ เช่นสภาพไม่ปกติที่มันเป็น เช่นมีจุดสีดำสีน้ำตาลเป็นต้นเราจะไม่บรรยาย เราจะเอาแค่โครงสร้างสิ่งที่เกี่ยวข้องเท่านั้น บันทึกขนาดกรอบเผื่อว่าชิ้นงานนี้เป็นงานศิลปะที่วาดบนกระดาษนะคะ อาจจะมีกรอบมาให้เราบันทึกว่ากรอบมีขนาดเท่าไหร่ หรือถ้าไม่มีเราก็อาจจะบรรยายว่ามันเป็นลักษณะของชิ้นงานที่เป็นวัตถุกว้างยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เราก็บันทึกไปในหน่วยเซนติเมตรนะคะ จากนั้นคำอธิบายทั่วไปก็อธิบายว่า อันเนี้ย เป็นลักษณะหนังสือ มันก็เป็นหนังสือจริงๆนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันก็เขียน เป็นเกี่ยวกับข้อมูลบางอย่างที่เป็นในรูปเล่มหนังสือ ซึ่งมีการยึดกันด้วยลวดแม็ก ที่ทำจากลวดเป็นลวดแม็กเนาะ เราเห็นชัดเจนว่าเป็นลวดแม็กไม่ต้องพิสูจน์เลยนะคะ เป็นลวดแม็กซึ่งทำจากเหล็กไหมไม่ทราบได้นะคะ เพราะเราอาจจะต้องเอา magnet มาดูด ถ้าเรามี magnet มีแม่เหล็กมาดูดแล้วมันดูดติด เราก็สามารถใส่เข้าไปได้ว่าลวดแม็กนี้ทำจากเหล็กเนื่องจากดูดติดแม่เหล็กเป็นต้นนะคะ แล้วก็หา reference เชื่อมโยงนิดนึงว่า เหล็กสามารถ ดูด แม่ด้วยแม่เหล็กได้นะคะ จากนั้นก็คือคำอธิบายของกรอบ ถ้าไม่มีกรอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะคำอธิบาย ตัวยึดเป็นยังไง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีจำนวนกี่หน้า แล้วก็ถ้าบันทึกได้ก็บันทึกนะคะ ถ้าบันทึกไม่ได้จำนวนหน้าเยอะไปแล้วก็ไม่บันทึก เราจะพยายามบันทึกให้ละเอียดที่สุดนะคะ ถัดมาเป็นคำอธิบายสื่อ ตรงนี้เราก็อาจจะบอกว่ามันทำตัวนี้มันเป็นชิ้นงานที่เป็นกระดาษเนาะ กระดาษตัวนี้ค่ะ เป็นลักษณะกระดาษ เป็นกระดาษนะคะ หนาเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ว่ากระดาษตัวนี้ น่าจะทำจาก โรงงานนะคะ เป็น machine made ไม่น่าจะทำจาก handmade เนาะ ซึ่งในชั้นสูงนะคะ อาจารย์ก็จะมีลักษณะกล่องที่เป็นส่องไฟ สามารถดูลายของกระดาษได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราอาจจะระบุแค่ว่าน่าจะเป็นกระดาษที่ใช้ machine ทำหรือว่าใช้เครื่องจักรทำนะคะ ถัดมาค่ะคำอธิบายพื้นผิว พื้นผิวเป็นยังไง ก็คือมีลักษณะ สีเหลือง เนาะ กระดาษมีลักษณะสีเหลือง แต่พอด้านในเนี่ย เหลืองน้อยกว่าเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือระบุไปเลย ซึ่งความเหลืองเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ว่าเป็นจากเนื้อกระดาษหรือว่าเป็นสภาพ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไประบุในสภาพอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะคะคำจารึกหรือฉลาก คำจารึกหรือฉลากเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือข้อมูลบนหน้าปกหรือ ด้านหลังปก ซึ่ง เราอาจจะบันทึกว่าด้านหน้าปกคำจารึกมีคำนี้ ด้านหลังปกคำจารึกมีคำนี้ก็คือเป็น front กับเป็น back นั่นเองนะคะ ซึ่งอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราทำ overlay แล้วเราก็เอา overlay มาใช้เป็นประโยชน์ แล้วก็บันทึกไปว่า คำจารึกอ่ะอยู่บริเวณข้างหน้า ตรงนี้ตรงกลาง ถัดจากตรงนี้กี่เซนกี่เซนว่าไปนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นการรายงานสภาพค่ะ ในเรื่องของการรายงานสภาพเนี่ย มันก็จะมีสภาพกรอบไม่มีกรอบแล้วก็ข้ามไปแต่ถ้ามีก็บันทึกว่ากรอบเป็นอย่างไร ตัวยึดกรอบเป็นอย่างไร ตัวยึดหลักเป็นอย่างไร สภาพสื่อเป็นอย่างไร สื่อตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นหมึก นะคะหมึกยังอยู่ดีไม่มีการเลอะเลือน แต่ว่าสภาพพื้นผิว ในเคสของสภาพพื้นผิวเป็นอย่างไร มีจุด ใช่ไหมที่เราพอเราดูปุ๊บมันไม่ควรจะมีมันเป็นสภาพที่ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเราก็จะรายงานว่ามี spot สีน้ำตาลหรือมีจุดสีน้ำตาลเกิดขึ้นนะคะ บนด้านหน้าที่เป็นหน้าปกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีลักษณะเป็นปื้นสีเหลือง แล้วก็มีจุดสีน้ำตาลเนี่ยประปราย ซึ่งเราอาจจะเอาการที่เราทำ overlay เนาะเป็น structure ที่เราทำ overlay นะคะ มา crop แล้วก็ชี้ว่าตรงเนี้ย พื้นผิวเป็นสีเหลืองพร้อมกับการเกิดจุดสีน้ำตาลด้วยนะคะ ส่วนด้านขอบถ้าจะเห็นเนี่ยคือถ้าเราพิจารณาขอบนะ เราก็จะเห็นเช่นเดียวกันว่ามีจุดสีน้ำตาลเกิดขึ้น จุดสีน้ำตาลเนี้ยเราจะไม่ระบุว่าเป็น foxing หรืออะไรก็ตามนะคะ จนกว่าเราจะได้ทำการพิสูจน์นะคะ เราจะระบุได้แค่ว่า มันเป็นจุดสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็กระดาษข้างนอกเหลืองกว่าด้านในนะคะ ก็ระบุไปเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างทำ condition report ของชิ้นงานชิ้นนี้ ซึ่งเป็นกึ่งวัตถุ และก็เป็นกึ่ง กระดาษ ในชิ้นงานนี้ เราอาจจะใช้แบบฟอร์ม การบันทึกสภาพที่เป็นชิ้นงานวัตถุก็ได้ หรือจะใช้แบบฟอร์มที่เป็น ชิ้นงานกระดาษก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเนาะโอเคค่ะ งั้น เดี๋ยว เราเริ่มทำนะคะ condition report โดยอาจารย์จะยกตัวอย่าง นะคะ รายงานการบันทึกสภาพให้เห็นของชิ้นนี้ด้วย ค่ะ